สวัสดีครับ พบกับมานิโกะกับเกม Gundam vs Extreme นะฮะ ในวันนี้เราจะใช้ตัวไหนดีนะ ตัวที่ไม่ค่อยได้เคยเล่นสักเท่าไหร่ก็แล้วกันเนอะ เฮ้ย Gundam Build Fighter น่าสน น่าสน ลุยเลย
おや、ビルドストライク出るぜ。
น่าจะเพิ่งมาครั้งแรกหรือเปล่า ระดับ 1C อ่ะ โอเคครับ 1C โอ้โห เฮ้ย ข้ามเลยมันเพลง <laughs> เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาเป็นเพลงแบบนี้ เพลงเพราะอยู่นะ ผมก็ชอบ โอเค เซ ฉันจะ สัญญากับนายนะ สัญญาอะไรวะจำไม่ได้ละ สมัยนั้นก็ดูหลายรอบอยู่ สนุกนะฮะ ชอบ โอเค ลุย
奪うか
มีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย
破壊するか、
เฮ้ย
いずれにせよ
โอ๊ยนี่แน่นี่แน่มาดิ
ガンダムと一戦交える。
มาดิ มาดิ เข้ามาชิดก็ฟันเลยครับ เซบากันดั้ม แต่ไม่ใช่อัสรัน เดี๋ยวเราต้องทดสอบท่าด้วย อ๋อ รีชาร์จได้ อุ้ย ใจเย็น โอเค เสร็จเราไปหนึ่ง เฮ้ย อะไรมีตะข่ายติดเราครับ
君は危険すぎる存在と分かった。
เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย
ガンダムはもうこれから先の時代には必要ない。
น่าจะพวกตัวพิเศษของ original ในเกมมั้ง อุ้ยจะไป โอ้ย
飛ぶ。
ใช้อะไรได้บ้างวะเนี่ย ถ้าชาร์จ
捕捉した。
โอ้เฮ้ย โอ้ย เพื่อเราช่วยแทงหน่อยดิ <laughs> ช่วยแทงหน่อย
逃げられはしない。近づくな。
โอ้ย อะไร โอ้ย เอาขึ้นไป โอเค โดน
くらえ。
เอาอีกทีนึง
逃げられはしない。これはエグザ DB に秘められた歴史、
ฟันเข้ามาประชิด
戦いの記憶。
โอ้ย โดนยิงทีเราหงายหลังเลย
諦める。
มาประชิด เอ้า โดนมันเหรอเมื่อกี้
なぎ払う。
โอเค ก็ยังเอาอยู่ครับ ไอ้ท่าสุดท้ายผม กดยังไงวะเนี่ย เมื่อวานก็ใช้ไม่ติดฮะ บาบาทอส โอเค เดี๋ยวค่อยเช็คท่ากันแล้วกัน อ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนเนอะ เลือกอันเดิมไปเลย โอเค ไอฮาโลบอกง่ายครับ ฉากนี้ โอ้โห อ๋อ สู้กับพวกไอ้ภาคซีด
どんな時でもどんな状況でもこの俺が駆けつける。
โอเค ขอเช็คปุ่มก่อน Command Lead Bus to Attack กด R3 อ๋อ นี้มันต้องตอนนั้น ตอนพลังเราได้นะ R2 LR ก็กดครบแล้วนะ แต่ว่าท่านั้นมันไม่ใช้ เนี่ยไอ้ที่ว่าเป็น 200 ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อกี้ก็ลองทุกปุ่มแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้ย ใจเย็น พี่ ใจเย็น โดน
逃がさねえ。
撃ちます。逃がすわけにはいかないんです。
โอเค มันเล็งตัวเพื่อนเราอยู่ สอยมันเลย เอาเฮ้ย มันชาร์จ2อันพร้อมกันได้เว้ย ลองดูดิ มันคืออะไร อ๋อ ยิง
よく狙って。
Stargazer โอเค ฟัน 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 เนี่ยไอ้200เราใช้ยังไงวะเนี่ย ลองดูดิ กดมั่วๆเผื่อได้ โอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> ฮาโลยาเบ้ละ แย่ละ
この調子でガンガン行こうぜ。
まだだ。
เฮ้ย
油断したか。
これで
ไป เฮ้ย โอ้ย ใจเย็น
よく見て。バックパックのギミック。
โอเค มีใครตายซาเซเซอร์ โอเค เหลือตัว
こいつはすげえガンプラだぜ、セイ。捉えた。
シャムス。
ところに
มา
味方からの攻撃。
มาโถยิงพวกเดียวกันไอ้บ้า
このスレージ
隙がある。敵対する者は死ぬ。
僕らのガンプラは
ก็ยังฟันโดนครับ
捕虜になるつもりはない。
楽勝よ。
ต่อไป เอาไงดี เจอกับล็อกออนเนอะอ่ะ โอเค ฮาโลเตือนว่าฉากนี้ศัตรูตัวใหญ่ฮะ เฮ้ย ได้คู่หูเป็นเกรแฮมครับ สุดหล่อ
勢い余ってパーツを壊さないようにしないとな。
โอเค ลุย ไอตัว <laughs> อะไรวะ ที่มันชอบแซวว่าเป็นแมลงสาบอะ ไอคอราซาวะ ที่ว่ามันไปชอบไทซา โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหเฮ้ย ยังไม่ได้ตีใครเลย โอเค จัดการ AI ไปก่อนหนึ่งตัว โอ้ย
けど行こうレイジ。
こうや。これで当てる。
よく狙
โอเคได้โจมตีระยะไกลได้อยู่ครับตัวนี้ เจ็ดเป็ด <laughs> โทษที
骨のある
相手をよく見て、相手をよく見て。
โอเคตายดิตายโอเค
一時撤退する。
ล็อกออนมาแล้ว
てめえは戦いを生み出すゴンゲだ。絶対許さねえ。
なんだ
ターゲットを捕捉した。圧倒させてもらう。このまま一気に
โอ้ย
勘違いだ。
เพื่อนเราโดนสอยแล้วครับ
相手をよく見て。
โอ้โหเฮ้ยโอ้โห ขนาดนี้เลยเนี่ย
やられっぱなしは性に合わないんだね。
の威力なら変化で照準がずれてる。
ところに飛び込んでビームキャノンだ。
覚悟。
อีกนิดนึงพลังเราจะเต็มแล้ว
動きが変わった。逃がすか。
โอ้ย โอเคลุย เฮ้ยมันมีนั่นด้วย GN Beam
圧倒させてもらうぜ。
ยังเข้าไปฟันมันโอ้โห
ターゲットを捕捉した。トランザム。
เฮ้ยมีทำซ้ำด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าไปชิดไม่ได้เลย
そこだ。
มาเด็มันก็ใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
すまん。無事か。ターゲットを
โอ้ย
勘違いだ。
そこだ。
นี่ไงเข้าประชิดเราก็เสร็จเราครับ
何やってんだろうな俺は。
โอ้เกือบยากจริง
楽勝よ。
新記録達成。新記録達成。
โอเคฉากต่อไป
どこ行くの？
ไม่ต้องเปลี่ยนนะเฮ้ยเอาตัวนี้ เอา3ดาวก็พอ โอเคฮาโลบอกง่ายฮะ ง่ายก็ง่ายวะ
行くぞセイ。ビルドストライクで
ไปเว้ยเซ่
俺と一緒に。
目標捕捉。
手加減なんかするもんか。
落ちろ。
จัดการตัวกระจอกก่อน อุ้ยโดนโดนโดน
ビームライフル
โอเค
見えたよレイジ。
ได้แล้วนี่
当たってよの威力なら
แลกกัน
当てる。
邪魔するな。よく狙って。
まだまだ。そこで
โอ้ย เอาคืนเอาคืนมา
僕のビルドストライクならやれる。
โอ้ยโอ้ย
抵抗しないでよね。
味方からの攻撃。
まだ子供じゃないか。
โดนพวกเดียวกัน
ブースター射出。味方のファイターもいい腕だね。
โอเคเสร็จ
死んじゃうんだよ。
相手をよく見て。
ここではやられたらすぐ死んじゃうんだ。
V2 มา อ๋อ V2 มันมีหลายร่างนี่
悪いけど
มันเปลี่ยนร่างได้ครับจำได้
この当てる。
โอ้ย
やってみせます。
นี่ไงนี่ไงเข้าไปชิดเรามาดิเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
こんなところにまで。
ตัวบอสมาแล้วอุ้ยอุ้ยปีกแสง ขึ้นไปเอาขึ้นไป
耐えてくれベルト。
โดนปีกแสงมันโอ้ย
バックパックのギミック。
私の手の中で
โอ้ยโดนตาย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 โอ้
面白くなってきやがったぜ。
อัดมันก่อนเลย โอ้ยโดนอีกแล้ว
段違いだ。
นี่ประชิดประชิด โอเคเสร็จไปหนึ่ง
相手をよく見て。まだ余裕はあるぜ。こういう手もある。
ว้า ยากอยู่ยากอยู่
いつか
私だってお行儀の良い女のままでいられたらよかったと思うわよ。
帰ったらすぐ新作に取り掛かるよ。
なんとか成功、なんとか成功。
โอเคฉากต่อไปครับ วิงเซโร่โอ้ฉากนี้ยากนี่ว่าวันนั้นเคยเล่นอยู่ อ่ะลุย มาเกือบทั้งแก๊งอ่ะ โอเคเพื่อนเราก็ได้เร เนี่ย
お前が祈ったんだ。
มีทั้งทอคีทั้งเซโร่ ก่อนอื่นจากการโทโรว่าก่อนกับยูโอ อุ้ย
ブースター射出。
โทโรว่า โทโรว่า มาดิอุ้ยโดนมันคอมโบ ถอยห่างถอยห่าง โอ้ยโดนอีกแล้ว
そこだ。
นี่เอาคืน โดนจากข้างหลัง
が壊れるまで。
โอ้ยมันหายตัวได้ โอ้โหเหลือหนึ่งชิด
ルナマリア、
レイジ、
誘い込んだぞ。
โอ้ยตาย
俺が油断した。
頼むぞビルドストライク。
ดูโอใกล้ตายโอเค โทรวะอีกทีนึง โอเค
ターゲット確認。これより破壊する。
ターゲットが来た。レイジ、あいつを狙うんだ。
こいつの威力なら。
เดี๋ยวทอคิสมาแล้ว
グレコさんもベース機に使用していたトーロギスはかなりピーキーな機体だ。それで挑んでくるなんて。
โอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว
俺の本気を見せてやる。
โอ้โหเฮ้ยเชี่ยมเชี่ยมเชี่ยม
レジェンドの力、
เอาอย่างนี้เลยเอาคืนเอ้ยขอคืนเถอะโอ้ย
見るがいい。
こちらウィングゼロ。
โอเคมันเล็งตัวอื่นเล็งตัวอื่นเสร็จแล้ว ถอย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  โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
行くぞ。
โอ้ยอย่าเบ้แล้วอย่าเบ้แล้ว
殲滅。
มาดิ
お前に任せる。
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
逃れ
すみません。
ทอกิสทอกิส
謝んなよ。すごいファイターだ。
เอ้ยชนะเหรอ
僕もいつか。
โอ้
俺のミスだ。
ชนะคู่ครับเมื่อกี้ทอกิสก็ใกล้ตายเพื่อนเรามันเล็งไอเซโร่ไว้
俺たちは強くなってる。
โอเค เกือบ เมื่อกี้ผมก็ตายไปรอบนึงนะลดไปคะแนนมันลดไปอยู่ โอเคอะไรเอ่ยครับ มา แรนดอมมาเลย Justice Asansara กับ ฝั่งนู้นมีบัญชีกับ Perfect Strike
約束は守るぜ。お前の代わりに俺が戦う。
懐に飛び込んで。
โอ้อัสลันบุกแล้ว
当たれ。もうやめる。落とせ。
บัญชีใกล้ตายแล้ว
当たれ。
จัดการบัญชีก่อน
当たれ。
เข้ามาประชิดเข้ามาประชิด
味方からの攻撃。
โอ้เฮ้ยอะไรเนี่ยมัวแล้วมัวแล้ว
威力が段違いだ。耐えてくれビルドストライク。
นะครับ Perfect Strike
ブースター射出。
こいつ。
ไม่โดน
まだだ。
โอ้ยโอ้โหเฮ้ย
威力が段違いだ。
たまんねえぜこのバトル。
ブースター射出。
โอ้ย
ビームライフル。
捉えた。
前だ。
切り裂く。
耐えてくれビルドストライク。ブースター射出。
แย่แล้วแย่แล้วผม
当てる。
เอาเฮ้ยจัสติสฝั่งนั้นก็มีจัสติส
どういうつもりだてめえ。隙あり。落とせ。
แต่นี่ก่อนสไตล์มันจะตายแล้ว
当てる。
โอเค
このバトル。
โอเค เอาอยู่เอาอยู่ เอาลักคายมาครับพลาสติกของลักคาย กระสุนหมด
何か武器を。
ところに飛び込んで。
โอ้
何度でも直す。前に出るんだ。ブースター射出。前だ。
โอเค ได้เหลือตัวสุดท้าย ไฮเน่ พลังเรายังไม่เต็มเลยกะให้เต็มก่อนแล้วค่อยใช้ Destiny ของไฮเน่ครับ
そこだレイジ。相手をよく見て。
逃しゃしないぜ。逃しゃしないぜ。
เฮ้ยไม่ถึงเอาโดนสวนกลับ
本気を見せてやる。
เอาคืนเอาคืนมาได้แค่2ทีเอง โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเหลือ40วิ
ビームライフル。
มาเสร็จแล้ว
すごいファイターだ。僕もいつか。
เยี่ยม
引き際を誤るからこうなる。
ว้า ใครเป็นคนยิงอัสลันเหรอ โอ้โหโอเค
帰ったらすぐ新作に取り掛かるよ。
เกือบไปแล้วฮะเมื่อกี้ โอเคเหลืออีก2ฉาก โอ้โหเจอพี่เบิ้มอะโอเค ลองดูครับ เจอบอสตัวใหญ่ๆก็ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง โอ้โหแล้วฝั่งนู้นแม่งมีตั้งหลายตัว
せい、約束は守るぜ。お前の代わりに俺が戦う。
ใครเข้ามาใกล้ก็สอยก่อนเลย
ブースターシャワー
791
落とせ。何か手はないのかよ、セイ。
โอ้ยโดนโดน
これを使えばいいのか。死にたいのか。
โอ้โหเฮ้ย ยังไม่บอสยังไม่โผล่มาเลือดเราเหลือ200แล้ว
僕のビルドストライクならやれる。
離れるんだ。
โอเคเพื่อนเราเอาอยู่ครับ ชาร์จรอเลย มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
つくづくお前は悪い子だ。大人のやることに疑いを持つのは良くない。
เนี่ยบางฉากมันจะมีเพลง มาละ <laughs> กลัวจะโดนลิขสิทธิ์
そんなところにいたの。
โอเคอย่าไปเข้าใกล้มันฮะ พวกบอสใหญ่ๆมันน่าจะมีพลังอัด แบบอัดวงกว้างอยู่
機械による平等な出世を。
の威力なら。
いいかの。
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วดูดิ ดูดิออกมาไม่ทันโอ้โห
そんなところにいたのか。
機械による平等な出世を。そこに
อ้วตายไม่เป็นไร
何度でも直す。
ตายครั้งหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับ
そんなところに
こいつの威力なら。
逃がさんよ。
お待たせ、
邪魔をするな。
โอเคพลังเต็ม
人類の10分の9 を抹殺すると命令されればこうもなろう。
เอาบ้างเอาบ้างฟันเราได้คอมโบ เราได้คอมโบ
さあ、
โอ้ย
思考と同時に攻撃ができる。思考と同時に攻撃ができる。手足のごとく扱える。いや、
พลังหมด โอ้ย
さら
เอ้า <laughs> เมื่อกี้ชาร์จเสร็จแล้วกำลังจะปล่อยเพื่อเราจัดการฮะ
人類はやがて地球圏を食い尽くす。
อันนี้มัน X3 ป่ะ
それを。
น่าจะใช้ X3
帰ったらすぐ新作に取り掛かるよ。
โอเค ก็ยังเอาอยู่ฮะ มาฉากสุดท้าย พลังมันเปลี่ยนป่ะก็ไม่รู้เนอะ เพราะแต่ละฉากบอสมันจะเหมือนกันหมดเลยมั้งเนี่ย โอเคลุยครับ เฮ้ยมันมีลูกน้องด้วยว่ะรอบเนี้ย
僕という希望を体現するこの機体、エクストリームガンダムマーク2アグゼ。
มี Mark 2ด้วยเว้ย Extreme Mark 2ฮะ
僕だけは知っている。
หาลูกน้องก่อนเดียว
理想を阻む現実の行く末、
こういう手もある。
そしてその運命。
レイジ後ろ。
โอเคหาลูกน้องก่อน
味方のファイターもいい腕だね。
โอเคลูกน้องตายครับ
何か手はないのかよ、セイ。こいつを使う。
ปล่อย เฮ้ยสามเหลี่ยมเมื่อกี้ท่ามันแรงอยู่นะ โอ้ยโดด
僕のビルドストライクならやれる。
ให้เพื่อนเราเข้าไปแทงกันแล้วกันเราอยู่ข้างนอก
お前たちは
こいつの威力なら隙あり。
最後まで彼女、地球を
อุ้ยโดน
愛することをしなかった。それこそが過ちと悲しみに満ちた
手伝ってもらえませんか。
絶望の歴史。意外と大したことないね。
そこだ、レイジ。
โอเค
よく狙って。
GA 空間人動かねえ。侵食を空へと帰れ。しびれさせてくれるみたいだ。
いい加減に。
何かの間違いだ。
なんでこんなことを。
โอ้ยถอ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 ย
飛ばすぞ、セイ。
เข้าไปชิดเสร็จแล้ว
僕という希望に
โอ้ขอฟันล่วงไปก่อนฮะ
こんな真似を。
この
誰も僕の影には降り
เข้ามาตรงๆเข้ามาตรงๆก็เสร็จแล้วดิ
あれは
เอ้า
レイジ、注意して。
何かの間違いだ。
ไกลแล้วไกลแล้ว
砕けよ空へと帰れ。
ใจเย็นใจเย็น
バックパックのギミック。
攻撃覇王山。
โอ้ยโอ้ย เอาเลยใช้ทางไม่ตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
共演に戯れよ。
ジエンド
โดนอะไรวะเนี่ย
ロート
<laughs> ไม่ได้อ่านมันเลย
あなたを
死なせはしません。
消え去れ。
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
哀れなる絶望どもよ。
面白くなってきやがったぜ。
มาฟันฟัน
動かぬ。彼女の嘆きを知るがいい。
โอเค ชาร์จแล้วผมชาร์จรอแล้ว
そこに飛び込んで虚無へと帰れ。
โดน ไม่ตายตายแล้วทีโอเค
愚かなことだ。
俺も見習うぜ。
เพื่อนเราเป็นคนยิงฮะไม่ใช่ผมนะ
遠のいていく彼女の
ใช่ไหม
笑顔が。
เนี่ยเพื่อนเราเป็นคนยิงครับ
考えてもしょうがない。次も。
โอเค ยากอยู่แต่ก็สนุก ก็ดูแล้วตัว Build Strike น่าจะเหมาะยิงไกลอะนะเหมาะยิงไกลมากกว่าครับ โอเค ก็จบไปอีก mission หนึ่งนะฮะไว้เดี๋ยวเรามาดูคลิปอื่นๆกันนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันต่อไปครับสวัสดีครับ